สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิกานต์ อุทยะ เอกการประถมศึกษา สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี วันนี้จะมาสาธิตการใช้สื่อการสอน สื่อการสอนมีชื่อว่า อาชีพในชุมชน โดยข้างในจะเป็นป๊อปอัพอธิบายลักษณะอาชีพต่างๆในชุมชน เช่น ลักษณะงานอาชีพรับราชการ อาชีพรับจ้าง อาชีพอิสระ และอาชีพเกษตรกรรม โดยให้ผู้เรียนได้ศึกษาลักษณะอาชีพต่างๆในชุมชน เมื่อผู้เรียนได้ศึกษาและเรียนรู้ลักษณะอาชีพต่างๆในชุมชนแล้ว ครูก็จะทดสอบความรู้นักเรียน โดยการใช้สื่อวงล้อไม้หนีบที่มีชื่อว่า อาชีพน่ารู้ โดยในวงล้อก็จะอธิบายลักษณะงานต่างๆ อย่างเช่น อาชีพของคุณครู ก็จะอธิบายลักษณะงานดังนี้ ทำหน้าที่สอนหนังสืออบรมสั่งสอนให้ลูกศิษย์เป็นคนดี ตัวอย่างที่สอง ครู ตัวอย่างที่สอง ตำรวจก็จะอธิบายลักษณะงานดังนี้ มีหน้าที่ตรวจตรารักษารักษาความสงบ จับกุมและปราบปรามผู้ที่กระทำผิด จากนั้นให้นักเรียนเลือกไม้หนีบ โดยมีชื่ออาชีพติดอยู่ สมมุตินักเรียนเลือกอาชีพ พนักงานดับเพลิง นักเรียนก็นำไม้หนีบไปหนีบให้สอดคล้องกับลักษณะงานของพนักงานดับเพลิง มีหน้าที่การระงับเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นตามที่ต่างๆ นักเรียนก็นำไม้หนีบไปหนีบให้กับลักษณะงานของอาชีพนั้น สอง ตัวอย่างที่สองคืออาชีพพยาบาล มีหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วย สวมชุดสีขาวมีลักษณะเฉพาะตัว การบูรณาการเข้ากับสื่อการสอนก็คือวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้คำศัพท์อาชีพต่างๆ เช่นอาชีพของครู อ่านว่า teacher อาชีพช่างตัดผม barber ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ